นับเวลาด้วยนะ เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชม
เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะวันนี้
ที่กำลังชม รายการเพื่อฟ้าดิน ในวันนี้
รายการเพื่อฟ้าดินมาพบกับท่านผู้ชมด้วยรายการสด
เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเพราะว่า
ทาง
ทุกวันนี้มันขาดไม่ได้ โดยเฉพาะพลังงานนับวันจะมีราคาแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานน้ำมันอะไรต่างๆเหล่านี้ ทีนี้มีพลังงานอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นพลังงานที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยเราได้มาฟรีๆจากธรรมชาติมีอยู่สองอย่างเท่าที่นึกได้คือพลังงานแสงแดดหรือพลังงานแสงอาทิตย์กับพลังงานลม หรือพลังงานน้ำ น้ำที่ไหลเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้เป็นพลังงานได้ วันนี้เรามีวิศวกรที่มาร่วมรายการกับเราในรายการเพื่อฟ้าดินก็คือคุณนันท์ภักดีนะซึ่งเป็นวิศวกรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับนมัสการครับท่านธนวัฒน์แล้วก็
เจริญธรรม
เจริญธรรมญาติธรรมที่ฟังอยู่ทุกท่านนะครับ
คุณนันท์ภักดีมาร่วมรายการกับเราเป็นประจำนะ บ่อยครั้งมากเลยทีเดียวจนท่านผู้ชมก็คงจะจำได้อยู่นะ นี่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ แหล่งที่จะผลิตจะดึงเอาแสงแดดหรือแสงอาทิตย์เนี่ยมาเป็นพลังงานได้ที่เขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์
ครับ
โซลาร์เซลล์เนี่ยคุณนันลองบอกที่ไปที่มาซิว่าโซลาร์เซลล์ในความหมายมันคืออะไร
โซล่านี่คือแปลว่าดวงอาทิตย์นะครับระบบดวงอาทิตย์เซลล์นี่คือเป็นชิ้นเล็กๆเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับเอามาต่อกัน
อ๋อแสง อาทิตย์ ที่ว่าเซลล์เนี่ยนะ
ครับหรือภาษาไทยเราจะเรียกว่าเซลล์สุริยะ
เซลล์สุริยะเลยอ๋อ
สุริยะคือระบบดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
อืมอืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ไม่มีอะไรนะครับก็คือเป็นเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแสง
อืม
เฉพาะแสงนะครับไม่ใช่ความร้อนนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นความร้อนด้วย แสงสว่างอย่างเดียว
อ๋อแสงสว่างอย่างเดียว
ครับความร้อนไม่เอานะครับ
อ๋อแม้แต่ไฟสปอตไลท์อะไรกลางคืนเนี่ยถ้ามีไฟสว่างสว่างมากนี่ก็
ครับขอให้มีแสงสว่างนะครับแสงสว่าง
ผลิตเป็นไฟฟ้าออกมาได้
ทีนี้แสงสว่างเนี่ยมันก็จะมีดวงอาทิตย์ให้มานี่ครบ
อืม
ที่เราพูดกันว่าไม่ว่าจะเป็นลมหรือว่าเป็นน้ำเนี่ยทั้งหมดนี้ก็มาจากแดดมาจากดวงอาทิตย์หมดเลย
อ่า
แต่ดวงอาทิตย์ที่ให้มาโดยตรงและทันทีทันใดก็คือแสงสว่าง
อืม
กับความร้อนแต่ความร้อนเนี่ยโซลาร์เซลล์ไม่เอา
อ๋อเหรอเอาแต่แสง
นะครับหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าต้องลิงร้อนยิ่งดีนะครับโซลาร์เซลล์รับเฉพาะแสงเท่านั้น
อืมอืม อ๋อ
แสงเย็นๆยิ่งดีนะครับทีนี้
อืม
ว่าในอดีตเนี่ยเรามีใช้กันยังไงบ้างนะครับ
อืม
ในอดีตเนี่ยก่อนที่จะมีเซลล์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
อืม
ก็จะเป็นหลอดสุญญากาศ
อืม
หลอดสุญญากาศนี้จะใช้ในเครื่องฉายหนังนะครับ
อืม
เครื่องฉายหนังที่เราได้ยินเสียงมิตรชัยบัญชาสมบัติ อรัญญาแต่ก่อนนี้ก็อาศัยหลอดสุญญากาศที่เป็นคล้ายๆหลอดตาแมวนะครับ
อ๋อ
ข้างในหลอดนี้จะเป็นไม่มีอากาศอยู่จะสูบอากาศออก แล้วก็จะมีซีลีเนียมเคลือบไว้ แล้วก็จะมีโลหะ2ชนิดอยู่ในหลอดตัวนี้ พอเวลามีแสงตกกระทบแล้วเนี่ยตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เลยนะครับ ต้องอ้างไอน์สไตน์ก่อน ก็จะเกิดโฟตอน แล้วก็จะเกิดอิเล็กตรอนกระทบหลุดออกมา
อืม
ทำให้หลอดตัวนี้ เปลี่ยนพลังงานแสงจากไอ้ข้างๆฟิล์มฉายหนังนี่นะครับ ให้เป็นเสียงที่เราได้ยินได้ ก็คือจะเอาไปเข้าเครื่องขยายอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็จะกลายเป็นเสียงพระเอกนางเอกพูดกันไปหรือเสียงหนังเลยไป
อ๋อ
อันนี้คือเป็นอดีตที่ใช้อยู่
อืม
อยู่มาก็มีการผลิตทรานซิสเตอร์ขึ้นมานะครับ
อืม
ทรานซิสเตอร์นี่ก็ทำจากซิลิคอน ซิลิคอนนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เรามีเยอะมากนะครับ บ้านเราเนี่ยก็คือทรายแก้ว
ทราย
ทรายแก้วนะครับทรายแก้วในที่ระยอง
อืม ต่างกันไงกับทรายทั่วทั่วไป
ทรายทั่วๆไปมีความบริสุทธิ์ต่ำนะครับทรายแก้วจะมีซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง
อ๋อ เหมือนกระจกนั่นเลยนะ
เอามาทำกระจกทำแก้วนะครับ
อืมอืม
ถ้าทรายทั่วๆไปก็จะมีอย่างอื่นปนมาก แต่ซิลิคอนเนี่ยอยู่ในทรายแก้วมาก
อืม
นอกจากอยู่ในทรายแก้วแล้วเนี่ยก็อยู่ปรากฏว่าแม่โพสพให้มาอีกเหมือนกันครับ อยู่ใน แกลบครับ
เอาแกลบดิบกับเหลือง
ถ้าเราเอาแกลบที่เราสีข้าวเสร็จเนี่ย
ๆอืม
ไปก่อไฟเผาให้เป็นขี้เถ้าขาวนะครับ
อืม
เป็นเถ้าแกลบขาวเนี่ย ในเถ้าแกลบขาวนี่มีซิลิคอนไดออกไซด์ SiO2 อยู่ประมาณ 99% นะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลายโรงงานที่เผาแกลบสะอาดๆเนี่ย เยอรมันอเมริกาจะมาซื้อไป
อ๋อ
นะครับ ซื้อไป ปรากฏว่าไอ้ทรายแก้วกับแกลบนี่นะครับ เปอร์เซ็นต์ของซิลิคอนในแกลบที่เผาขาวแล้วเนี่ย สูงกว่าในทรายอีก
อืม
เพราะฉะนั้นแหล่งที่เรามีนะครับ บ้านเราปลูกทั้งข้าวมีทั้งทรายเนี่ย เราจะมีวัตถุดิบที่ใช้ทำซิลิคอน หรือใช้ทำวัตถุดิบตั้งต้นที่จะทำโซลาร์เซลล์หรือทรานซิสเตอร์เนี่ยมหาศาลเลย
อืม
แต่เรายังไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ยังทำไม่เป็น
อืม
วันนี้จะบอกว่ามันไม่ยากสามารถทำกันได้ แต่ว่าวัตถุดิบตั้งต้นเนี่ย
อืม
เราต้องทำให้บริสุทธิ์ถึง 99.9999 ประมาณ
โอ้
5 ตัวนะครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่มีสารเจือปนเลย
อืม
ทีนี้เวลาซิลิคอนเขาทำมาเนี่ย มันก็จะออกมาหล่อมาเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ เป็นแท่งกลมๆอย่างเงี้ย ปั่นขึ้นมาเป็นแท่งเลย
อืม
เป็นแท่งบริสุทธิ์ทีนี้เวลาเป็นแท่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอามาทำโซลาร์เซลล์หรือเอามาทำทรานซิสเตอร์เนี่ยต้องเลื่อยก่อนเลื่อยเป็นแผ่นบางๆความหนาของแผ่นก็คือ250ไมครอน
อืม
หรือเท่ากับเส้นผมพอดีนะครับ
เหมือนกับแผ่นกระจกใสๆกันเลยใช่ไหมตัดเป็นแผ่น
ครับเป็นกระจกบางๆเลยก็มองทะลุได้
อ๋อ
ทีนี้กระจกบางเนี่ยพอเลื่อยออกมาแล้วมันก็จะเป็นแผ่
อืม
นนี้เขาอาจจะดูไม่ออกนะแต่ความจริงคือมันจะบางๆบางแล้วก็เส้นผม
อืม อืม
ทีนี้เวลาทำเป็นแผ่นบางเนี่ย แผ่นซิลิคอนบริสุทธิ์ทำเป็นแผ่นบางเนี่ย มันก็เป็นแก้วธรรมดา
อืม
ไม่นำไฟฟ้าไม่มีปฏิกิริยาต่อแสงอะไร
อืม
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ทุกคนรู้กันดีว่าไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ยก็คือมนุษย์บ้านเราก็รู้จักกันทั้งหมดนะครับดินประสิว
อืม
นะครับเอาฟอสฟอรัส ถ้าเราเอาไปฉาบอะไรก็ตามเนี่ยเวลาโดนแสงกลางคืนฟอสฟอรัสก็จะเปล่งแสงออกมาอีก
อ่าเหมือนเรื่องแสง
เป็นสารเรืองแสง
สารเรื่องแสง
แม้แต่ในหลอดนีออนที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
ก็เคลือบฟอสฟอรัสด้วย ก็จะเปล่งแสงออกมาหรือในจอทีวีทั้งหมดเนี่ย ก็มีอิเล็กตรอนพุ่งเข้าไปแล้วก็จะเปล่งแสงมาก็ฟอสฟอรัสอีก
อืม
เป็นเขาเรียกฟอสเฟอร์นะครับหรือไม่ก็อยู่ในหิ่งห้อยนะครับหิ่งห้อยก็สารประกอบฟอสฟอรัสเหมือนกัน
อ๋อ
เปล่งแสงธรรมชาติ
อืม
ทีนี้ฟอสฟอรัสเป็นตัวไวแสงทำยังไงนะครับเขาก็เอาฟอสฟอรัสมาเคลือบติดกับไอแผ่นซิลิคอนแผ่นบางนี่นะครับแค่เคลือบด้านหนึ่ง
อืม อืม
ด้านที่โดนแสงแล้วอีกด้านหนึ่งแผ่นมันก็จะมีแผ่นด้านหน้ากับด้านหลังนะด้านหน้าเคลือบซิลิคอนเคลือบฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัสอ่า
ข้างหลังนี่เคลือบโบรอน
อืม
เป็นตัวเขาเรียกหลุมให้อิเล็กตรอนมันไหลได้
อืม
โบรอนนี่มีที่ไหนโบรอนก็เป็นปุ๋ยที่เราใส่ในพืชอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ โบรอนที่เป็นอาหารเสริมของพืชเนี่ย
อาหารเสริมของพืชโบรอนตัวเดียวกันธาตุโบรอนตัวเดียวกันเลยไม่ได้ซับซ้อนเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโซลาร์เซลล์นี่คือเริ่มต้นมาจากแกลบมาจากทรายนะครับ
อืม เหรอ อ๋อ โอ้โห
แล้วก็เคลือบด้วยฟอสฟอรัสดินประสิว
อืม
นะครับแล้วก็เคลือบด้วยโบรอนอาหารเสริมพืช
อืมแล้วที่เป็นเส้นๆอะไรพวกนี้อ่ะ
ทีนี้พอมันเคลือบเสร็จ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นกลมๆก่อนนะครับ
อ่า
ทีนี้แผ่นกลมๆเนี่ยมันก็เหมือนนางเล็ดนะฮะ
อืม
จะเอาไปเรียง บนแผงเนี่ยมันก็กินเนื้อที่เพราะมันกลมๆมันก็วางกันกลมๆวางกันไปมันก็กินเนื้อที่เขาก็เลยตัดขอ
อืม อ๋อเป็นสี่เหลี่ยมอืม
บให้เป็นสี่เหลี่ยม ตัดขอบเป็นสี่เหลี่ยมผึกแรกที่ทำได้เนี่ยเขาเรียกว่า monocrystalline คือผึกเดี่ยว
อืม
ผึกเดี่ยวนี่คือจะเกิดจากการปั่นซิลิคอนให้บริสุทธิ์เลยนะครับเสร็จแล้วเวลาเอามาทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย
อืม
เนื้อที่สังเกตว่าจะกินเนื้อที่น้อยลงแล้ว
อืม
ทีนี้ไฟฟ้ามันไหลยากเพราะว่าแผ่นมันก็ดูมันก็ใหญ่นะครับ
อืม
พื้นที่มันมากเขาก็เลยเอาอลูมิเนียมเนี่ยมาสกรีน นะครับสกรีนเป็นก้างปลาเนี่ย
อืม
เพื่อเป็นทางให้อิเล็กตรอนไหลท่านเองฮะพอเจอแสงปุ๊บอิเล็กตรอนก็จะได้มีเอ๊ะไปทางไหนก็ มาเกาะที่ขั้วไฟฟ้าของอลูมิเนียมเลยจะมีทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับสองข้างเนี่ยเพราะฉะนั้นในแต่ละเซลล์แต่ละชิ้นเนี่ยคิดง่ายๆว่าคือถ่านไฟฉาย1ก้อน ไฟออกประมาณ
อืม
0.5 โวลต์
อืม
ถ่านไฟฉายนี่ 1.5 โวลต์แต่อันนี้ถ่านไฟฉายตัวนี้เนี่ยใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะว่า
อืม
ไม่ต้องชาร์จไฟไม่ต้องอะไรเลยโดนแสงก็มีไฟ เป็นเครื่องถ่านไฟฉายตลอดชีวิตนะครับทีนี้แต่ละก้อนนี่เอามาต่อกันได้ต่อเป็นแบบอนุกรมกัน
สรุปก็คือแสงแดดเนี่ยมันทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของ
การเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนของกระแสไฟฟ้าจากฝั่งที่เป็นฟอสฟอรัส
อิเล็กตรอน อ๋อ
ไปฝั่งโบรอน
อืมทำให้
มันจะไม่เคลื่อนทะลุแผ่นแต่มันจะเคลื่อนจากนี้ไปแล้วเราก็ต่อสายออกมาวิ่งไปเข้าวงจรเราแล้วกลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง
วิ่ง ประจุไฟฟ้าก็เคลื่อนไปตามไอ้สายไอ้เส้น
ครับวิ่งไปตามเส้นอลูมิเนียมตรงนี้
อืมตัวนำไฟฟ้าเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นมันก็คือหลักการง่ายๆที่นี้
ก็เกิดทำให้เกิดไฟฟ้า
ครับก็เกิดไฟฟ้าไหลทีนี้เขาก็เอามาต่อกันเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
อืมอืม อ๋ออ๋ออืม
แผ่นใหญ่อย่างนี้ นะครับจะสังเกตเห็นว่า ปรากฏว่าไอ้แผ่นที่เป็นแผ่นดำเนี่ย เขาเรียกว่า monocrystalline หลังจากที่ตัดขอบไปแล้วเนี่ยไอ้ขอบนี้ก็ต้องเอาไปหลอมใหม่
อันนี้เป็นรอยแตกใช่ไหมเนี่ย
รอยแตกครับจะบอกว่าแตกแล้วไม่เป็นไรนะครับพอเอาขอบไปหลอมใหม่นะครับขอบที่ทำเป็นทรงกระบอกมาเนี่ยพอตัดขอบเสร็จแล้วขอบไปหลอมใหม่
อืม
ตอนแรกผึกจะเป็นสีดำเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ
อืม
จะเห็นว่าเนื้อเดียวกันหมดเลยเนี่ยดำๆสนิทเลยเขาเรียก mono นะครับ
อืม
ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปหลอมใหม่ก็อัดมาเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแล้วครับเนี่ยไม่ได้อัดเป็นแท่งกลมแล้ว แล้วเลื่อยสี่เหลี่ยมเลยครับจะประหยัดเนื้อที่อีกเลื่อยทั้งก้อนเลยครับเนี่ยเลื่อยก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ
อืม
เลื่อยออกมาแต่ว่าผึกครั้งที่สองเนี่ยที่หลอมใหม่เนี่ยจะเป็นสีฟ้าจะสังเกตว่ามีรอยผึกเล็กผึกน้อยอยู่นะครับ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าผึกรวมหรือว่า polycrystalline ทีนี้ถามว่าไอ้สองอย่างนี้ต่างกันยังไงนะฮะ อันนี้ mono อันนี้
สีดำ
poly ต่างกันยังไงประสิทธิภาพทางแสงเนี่ยปกติดวงอาทิตย์ส่องแสงมา ความแรงของแสงอาทิตย์ที่ส่งตรงบนพื้นที่1ตารางเมตรในเวลาเที่ยงนะครับโดยมากก็เขาคิดถ้าเอาเครื่องมือไปวัดเนี่ยจะได้ประมาณ1,000 วัตต์
อืม
ต่อตารางเมตร1,000 วัตต์นี้เทียบกับอะไรครับก็หลอดไฟสปอตไลท์ดวงหนึ่งอะ1,000 วัตต์เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์ส่งมาให้เราเนี่ยส่งมาให้ถึง1,000
อืม
วัตต์นะครับ
อืม
เยอะมาก
อืม
แต่ว่าไอเซลล์ตัวนี้นะครับทำกันได้เต็มที่ตอนนี้ก็ประมาณเปลี่ยนแสง อาทิตย์ให้เป็นไฟฟ้าใน1ตารางเมตรเหมือนกันนะครับเปลี่ยนได้ประมาณ 15% เท่านั้นเอง
อืม
15% ก็ได้ประมาณ150 วัตต์
อืม
จากส่องมาให้1,000 วัตต์นะครับ ที่เหลือกลายเป็นความร้อนสูญเสียเป็นอะไรไปหมดเลยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้แค่150 วัตต์เท่านั้นเอง
อืม อืม
นะครับสำหรับเซลล์แบบ mono กับ poly เนี่ยทีนี้ไอ้ poly เนี่ยกับ mono เนี่ยสังเกตว่า poly เนี่ยจะมีผึกเป็นหยาบๆอย่างนี้
อืม
ทีนี้ถามว่าอายุการใช้งานเป็นยังไงถ้าแบบ mono เนี่ยมีคนเขาไปพบว่าตั้งแต่ทหารอเมริกัน GI เอามาใช้ที่ประเทศไทยนะครับ30 กว่าปีแล้วเนี่ย ยังดีอยู่เลย
อ๋อ
แล้วผมเคยเอาแผ่นของคณะวิศวะจุฬาที่อยู่ที่อาสมพลังงานนะครับก็ประมาณ30 ปี
อืม
ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นไอ้แผ่นพวกนี้เนี่ย คาดว่านะครับทุกวันนี้ตั้งแต่ใช้มานี่ยังไม่มีเสียเลยถ้าจะมีเสียแค่ขั้วเป็นสนิมท่านเองซึ่งเราซ่อมได้นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีซ่อมพวกนี้ต่อไป
อืม อ๋อ อืม
อายุการใช้งานเนี่ย30 ปีขึ้นไปยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้เนี่ยหลายครั้งที่ผมเคยนำแผ่น monocrystalline ที่เคยนำมาเมื่อปี2 ปีที่แล้วเนี่ยเอามานำเสนอแล้วก็เอามาถวายไว้หลายๆจุดเนี่ยก็บอกว่าผมอาจจะตายก่อนนะ
อืม
ก่อนที่แผ่นจะเสื่อมนะครับเพราะอีกประมาณ 30 ปีนี้ยังดีอยู่
อืม อืมสรุปคือมันไม่เสื่อมง่าย
เพราะฉะนั้นคนทำ ไม่เสื่อมง่ายเลย
แต่ทีนี้ถ้ามันเกิดชำรุดแตกเติกอะไรพวกนี้ล่ะ
ทีนี้ อย่างนี้นะครับอย่างนี้เนี่ย
อืม
เมื่อกี้เราบอกว่าไอตัว mono กับ poly นี่ต่างกันยังไง poly เนี่ยที่บอกว่า30 ปีนี่คือ mono แต่ poly เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ถึงแล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าผึกมันดูเหมือนว่ามันมีรอย
อืม
มันมีผึกใหญ่ผึกเล็กปนกันอยู่ ทีนี้ไอ้อย่างระหว่างใหญ่กับเล็กเนี่ยเวลาเจอร้อนเจอเย็นทุกวันเนี่ย
อืม
มันก็ร้าวได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เลือกอายุการใช้งานระดับ30 ปีขึ้นไปเนี่ยถ้าเลือกได้ก็คือเลือก mono mono อาจจะแพงกว่านิดนึง
อืม สังเกตยังไงโมโนกับ
mono นี่จะสีดำครับ
อ๋อ
mono นี่สีดำเป็นผึกครั้งแรกที่ปั่นออกมาแต่ถ้าเป็น
อืม
poly เนี่ยจะเป็นสีฟ้าแน่นอนเลยแล้วจะเป็นรอยผึกอย่างนี้
อ๋อ อืม
ทีนี้เวลาเขาประกอบขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนี้เรากำลัง เตรียมวิธีที่จะสอนชาวบ้านประกอบตัวนี้แล้ว เพราะว่าโรงงานที่ประกอบแผ่นโซล่าอย่างนี้
อืม
ก็คือโรงงานที่อัดกรอบพระหรืออัดกรอบรูปนั่นเองครับ
อืมอืม
ไม่ได้เทคโนโลยีอะไรซับซ้อนนะครับข้างหน้านี่มีกระจก หลังจากกระจกก็จะมีฟิล์มพลาสติกอยู่สังเกตว่ากระจกแตกนี่น้ำไม่เข้าเพราะใต้กระจกลงไปมีฟิล์มพลาสติกฟิล์มบางๆก็เรียก EVA เป็นฟิล์มกันความชื้นกันน้ำแต่แสงผ่านทะลุได้หมดเพราะฉะนั้นกระจกแตกฟิล์มยังอยู่
อืม
พอวางฟิล์มวางกระจกเสร็จแล้วก็วางไอ้แผ่นพวกนี้ แผ่นเขาเรียกเป็นเซลล์นะครับเป็นแต่ละเซลล์เนี่ยเอามาต่อกันวางต่อกันไปแล้วก็ต่อบัดกรีนี่จะเห็นว่ามีขั้วไฟฟ้าอยู่นะครับ
อืม อืม
มันจะมี2แถบ แผ่นแบบนี้จะมี2แถบแถบซ้ายแถบขวา เป็นคนละชุดกันต่อขนานกันอยู่ นะต่อขนานกันอยู่เพื่ออะไรเพราะว่า แผ่นพวกนี้ในแต่ละชุดนี่จะต่ออนุกรมกันเหมือนถ่านไฟฉายอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าถ้ามีมือไปบังไว้เนี่ย บังก้อนเดียวนะครับหรือบางชิ้นเดียวเนี่ยดับหมดทั้งแผงเลย
อ๋อ
แบบนี้ดับหมดทั้งแผงนะครับถ้าดังบังฝั่งนี้ฝั่งนี้ดับหมดถ้าบังฝั่งนี้ฝั่งนี้ดับหมดเขาก็เลยแบ่งเป็น2ซีก เพราะว่าถ้าเขาทำเป็นซีกเดียวหมดเลยเนี่ยบางก้อนเดียวก็ดับหมดทั้งแผงเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยหาวิธีว่าทำยังไงเวลามีใบไม้มันหล่นบังเนี่ย
อืม
ให้ไฟมันออกสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีก็เลยทำเป็น2ซีก
อืม
อันนี้เป็นวิธีทั่วไปที่เขาทำกันอยู่นะครับข้างหลังก็จะเป็นขั้ว terminal นั่นเองเพราะฉะนั้นแผ่นแบบนี้เนี่ยพอเราประกอบแล้วเนี่ย เราก็ใส่กรอบจบแล้วใช้งานได้แล้วสามารถมีไฟได้แล้วไฟตัวนี้ออกมาเนี่ยโดยมากเขาจะต่อกันออกมา17โวลต์ซึ่งมันจะพอดีชาร์จแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เนี่ยลูกหนึ่งก็12โวลต์นะครับท่าน
อืม
แล้วก็เอาตัวนี้ไปคีบชาร์จแบตเตอรี่ทีหนึ่งเดี๋ยวในลำดับต่อไปจะไปชาร์จให้ดูว่าชาร์จยังไงอันนี้คือแบบ
แต่เมื่อประสิทธิภาพแบบเนี้ยกับอีกแบบโมโนแบบดำเนี่ยอันนั้นมันดีกว่าทำไมก็ยังทำอย่างนี้มาด้วยอ่ะ
มันถูกกว่าครับเพราะว่ามันเอาเศษมาทำได้
อ๋ออย่างนี้ถูกกว่า อ๋อเหรออืมถูกกว่ากันเยอะไหม
ครับเอาเศษมาทำได้แล้วมัน ถูกกว่ากันสัก 10-20% เนี่ยถ้าจำนวนมากก็ถือว่าเยอะแล้วแต่ว่าในเวลานี้ถ้าเลือกได้
อืม
คือเราจะเลือกถึงว่าเรามี mono มาเนี่ย
อืม
เวลาตอนนี้จะสั่งซื้อแผ่นมาสั่งซื้อตัวเซลล์นี่มานะครับก็จะซื้อ mono มาแล้วจะเตรียมให้ชาวบ้านประกอบตัวนี้กันเอง
อืม
เพราะว่าในระยะยาวแล้วยังไงก็อายุการใช้งานยาวนานกว่า
ใช่อืม
นะครับแต่ตัวนี้เราจะดูเป็นแนวทางท่านเองว่า
อืม
มันเป็นแผ่นที่
สรุปคือมันมีทั้งสองแบบนี่อืมอืม
ถูกลงมาหน่อยมี2 แบบนี้นะครับทีนี้พอจะใช้ไปเนี่ย หลังจากที่ทำไปแล้วนะครับก็จะพบว่า มันก็ยังแพงอยู่อีกเพราะว่าตอนนี้ในราคาตลาดโลกเนี่ยเขาคิดเวลาเขาขายกันนะครับเขาจะคิดกันเป็นวัตต์ต่อดอลลาร์ต่อวัตต์
อืม
นะครับอย่างแผ่น mono poly ตอนนี้ราคาตลาดโลกที่ประกอบบอร์ดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 ดอลลาร์ US ดอลลาร์ต่อวัตต์
อืม
ก็ประมาณ 70-80 บาท
อืม
จริงๆไม่แพงเลยเพราะว่าเรามาดูในตลาดบ้านเราเนี่ยที่ขายกันอยู่เนี่ยวัตต์100กว่าบาท150 200แต่ความจริงก็ประมาณ 60-70 บาท 60 บาทเท่านั้นนะครับต่อวัตต์
อืมประวัติ
เพราะฉะนั้นถ้า100วัตต์ถ้า60 บาทต่อวัตต์100วัตต์ก็คือ 6,000 นั่นเอง
อย่างแผ่นขนาดที่นันเอามาโชว์เนี่ยแผ่นใหญ่นะกี่วัตต์เนี่ย
แผ่นใหญ่ตัวนี้เดิมๆคือ 40 วัตต์ทีนี้พอหลังจากที่เราทำ mono poly แล้วเนี่ยพบว่า 1.8 หรือ 2 วัตต์ 2 US ดอลลาร์ต่อวัตต์เนี่ย มันก็ดูแล้วแพงอยู่ก็มีคนหาวิธีที่จะทำอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
อันนี้เขาเรียกฟิล์มบาง ฟิล์มบางนี่คือเอากระจกธรรมดาเนี่ยกระจกดิบเลยนะครับมาสเปรย์ผงซิลิคอนแต่อยู่ในรูปของแก๊ส
อืม
คือสเปรย์เป็นผงไม่ได้ไอซิลิคอนบริสุทธิ์ที่ทำจากทรายเนี่ยเขาจะทำให้เป็นแก๊สก่อนเขาเรียกแก๊สไซเลนนะครับ SiF6 มันมีฟลูออรีนด้วยตัว F นะครับเสร็จแล้วเวลาสเปรย์ลงไปบนกระจกเนี่ย ก็เอาไปเข้าเตาอุณหภูมิสูงนะครับเตาเขาเรียก sputtering เวลาสเปรย์เสร็จก็จะสเปรย์โบรอนสเปรย์ฟอสฟอรัสเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปทำเป็นแผ่นๆอย่างนี้แล้วไม่ต้องไปต่อเส้นละเพราะว่าเวลาสเปรย์เสร็จก็ใช้เลเซอร์กรีด สังเกตนะครับจะมีเป็นแนวๆเป็นเส้นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละเส้นนี่คือถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนเหมือนกัน
อืม
เหมือนกับตัวเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยจะต้องต่อบัดกรีสายทองแดงสายอลูมิเนียมกันวุ่นวายไปหมดแต่อย่างนี้ไม่ต้องทำงานง่ายมากก็คือแต่ละเส้นคือถ่านไฟฉายก้อนยาวๆครับมันยาวลงมาเลยมันยาวลงมาเลยแล้วก็มีขั้วถ่านอยู่ เหมือนลังถ่านวิทยุนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้วบวกฝั่งหนึ่งขั้วลบฝั่งหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเอาถ่านมาต่อกันอันนี้ขั้วบวกขั้วบวกขั้วบวกต่อลบบวกต่อลบบวกต่อลบไปเรื่อยๆเนี่ย ลังถ่านวิทยุยังไงอย่างนั้นเลยนะครับออกมาเนี่ย จะได้ไฟออกมาตรงนี้17โวลต์เหมือนกัน โดนแดดปุ๊บก็ได้ไฟ17โวลต์เลย
อืม
ฝั่งนี้โดนแดดนะครับหลายคนงงนะครับมาเอาแผ่นโซล่าไปแล้วไปตากแดดเอาด้านนี้ไปตากนะครับไฟไม่ออก
อืม อืม
นะต้อง ด้านนี้
ด้านดำๆ
ให้เข้าใจนะครับด้านนี้
อืม
คราวนี้เวลาทำอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวนี้ออกประมาณ8วัตต์ นะครับเราก็ไปเหมามากับของที่เขา เหมือนกับว่ามีตำหนิเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไฟยังออก
อืม
เราก็เหมามาตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้งานด้านอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะบอกต่อไปแต่คราวนี้ไอ้แผ่นแบบนี้เนี่ยประสิทธิภาพมันแค่ 7% นะครับ
อืม
แต่ราคามันอยู่ที่ประมาณวัตต์ละดอลลาร์เท่านั้นเอง ตอนนี้วัตต์หนึ่งประมาณ31 บาท
อืม
จากเมื่อกี้นี่ประมาณ60กว่านะครับ50-60 กว่าเนี่ยถูกกว่ามาก
อืม
แล้วก็ประสิทธิภาพ 7% แต่ไอ้เมื่อกี้นี่ประสิทธิภาพ 15% หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเกิดในพื้นที่เท่ากันเนี่ยถ้าเรามีหลังคาพื้นที่เท่ากันเนี่ย
อืม
เราติดเต็มหลังคาเนี่ยจะได้ไฟนี้แค่ครึ่งเดียวของแบบแรกแบบโมโนแบบโพลี เพียงแต่ว่าอันนี้มันถูกกว่าแต่ว่าถ้าเรามีเงินน้อยๆเนี่ยเราต้องการไฟแต่เรามีหลังคาเยอะๆเรามีพื้นที่เยอะเราก็ติดตัวนี้ได้มุงหลังคาไปเลยนะครับเพราะตัวนี้หลายพื้นที่ที่เราไปทำไว้ที่วัดเนี่ยจะใช้แผ่นกระจกตัวนี้เป็นหลังคาไปในตัว
อืม อืม
นะครับทีนี้เวลาทำมาแล้วเนี่ย เราก็พบว่าถ้าจะให้ชาวบ้านไปซื้อไอ้วัตต์ละ1 ดอลลาร์เนี่ย ก็ยังแพงอยู่อีกครับเพราะว่า
ใช่
ไม่มีเงินพอกัน ก็ทำยังไงก็เราก็พบว่าไอ้แผ่นที่มันมีรอยแตกหรือมีแคร็กเนี่ย กระจกข้างหน้าแตกเนี่ยยังมีไฟอยู่เป็นปาฏิหาริย์เลยว่ายังมีไฟอยู่นะครับแล้วก็บางครั้งนี่ข้างหลังนะครับไอ้ขั้วตัวนี้มันขาด
อืม
เราก็ดูแล้วมันก็ซ่อมได้อีกสุดท้ายนี่เราก็หาวิธีซ่อมนะครับซ่อมยังไงเดี๋ยวจะต้องไปดูแผ่นเลย
ถ้าสมมติมันเป็นกระจกทั้งสองหน้าเลยใช่ไหมแล้วสายมันอยู่ข้างในเนี่ยถ้าสายข้างในมันขาดเนี่ยมันจะซ่อมเข้าไปได้
ครับ เจาะได้ครับเจาะได้เอา
อ๋อเจาะได้
เราใช้ดอกสว่านแล้วก็เอาค้อนเล็กๆนะครับค่อยๆเคาะเหมือนกับเจาะหาไอ้ไดโนเสาร์นะครับ
เหรอ อ๋อ เหรอ
ค่อยๆสกัดก็ไปแล้วเจอตรงไหนขาดก็เอาตะกั่วไปหยอดครับ
โอ้เจาะเข้าไปได้เลยเหรอ
เจาะได้ครับเจาะได้
ข้างในนะ
ตรงนี้เจาะได้หมดเลยครับเจาะจากข้างหลังเจาะจากข้างหน้าได้หมด
เหรอ เจาะข้างหลังหรือเจาะข้างๆอ๋อข้างหลัง
เจาะข้างหลังครับเนี่ยเอาดอกสว่านมาสกัดเจาะลงไปเลย
อืม เหรอ
นะครับ
อย่าให้น้ำเข้าเท่านั้นเอง
ครับเจาะไปตรงไหนมันขาดต่อได้หมดครับไอ้ขั้วรังถ่านตัวนี้ตรงไหนขาดต่อได้หมดเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างทีนี้พอปรากฏว่า
อืม
เราทำตัวนี้เนี่ย
อืม
ตอนแรกก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงก็ไปขอความรู้อันนี้ต้องให้เครดิตเลยคุณชาตรีตั้งอมตะกุลนะครับจากสวทชโซลาเทคเป็นหน่วยงานที่พัฒนาแสงอาทิตย์เนี่ย
อ๋อ อืม
พี่แกก็ให้น้ำยามาแต่ก่อนนี้บัดกรีตรงนี้อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ
อ๋อ อืม
บัดกรีไม่ติดเราก็ตะเวนหาน้ำยาทั่วเลยไม่มี
อืมฮึ
เราก็ไม่รู้ตอนนี้ความรู้ไม่มีเราก็ใช้ตะกั่วธรรมดานะครับตะกั่วธรรมดา
อ๋อ ตะกั่วบัดกรีธรรมดาเนี่ย
ที่บัดกรีวิทยุโทรทัศน์นี่แหละครับแล้วก็ใช้หัวแรงธรรมดานะครับในการซ่อมเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
หัวแรงธรรมดาในการบัดกรีเนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องใช้น้ำยาบัดกรีอลูมิเนียมนั่นเอง
อ๋อต่างกันตรงนี้
ซึ่งตอนนี้เราหาได้เยอะแล้ว
เหรอ
แต่ก่อนนี้ต้องไปขอจากโซลาเทคของสวทชมานะครับขอเป็นต้นทางมาที่จะพัฒนาต่อซึ่งขวดขนาดนี้นี่ทำได้ประมาณ1,000
อืม
แผ่นนะครับเนี่ย
อืม
ทำได้เยอะมากครับ
เหรอ ขวดมันก็เป็นน้ำยาธรรมดาอ๋อ
เป็นน้ำยาเชื่อมน้ำยาบัดกรีน้ำยาประสานเนี่ยนะครับเขาเรียกน้ำยาประสานลองให้ดูก็ได้เป็นสีเข้มๆนะครับ
เหรอ อ๋อ สีเข้มๆมีกลิ่นไหม
กินอ่อนๆหน่อยครับ
อืมนิดหน่อยนะสีเข้มๆอือฮึ
ครับนิดหน่อยท่านเอง
เป็นตัวที่น้ำยาเวลาเคลือบไอเวลาบัดกรีเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งปกติเขาก็มีบัดกรีเขาก็มีน้ำยาอยู่แล้วเนี่ย
คือปกติเขาบัดกรีเขาจะใช้ถ้าเป็นตะกั่วกับทองแดงเนี่ยก็จะเป็นฟลักธรรมดาที่มีขายทั่วไปตามบ้านหม้อ
แต่ คนละอย่างกัน อืม ใช่ใช่
แต่ว่าใช้นั้นไม่ได้กับอันนี้ไม่ได้เพราะอันนี้คืออลูมิเนียม
อลูมิเนียม
เราต้องเอาอลูมิเนียมกับทองแดงเนี่ยมาต่อกันต้องใช้น้ำยาตัวนี้
อืมอืม อ๋อ
เป็นเรื่องที่ได้รับข้อมูลมาแล้วก็เราก็หาอยู่แล้วตอนนี้เราก็เลยจัดพวกนี้ไว้ให้ประชาชนทำนะครับทีนี้เวลาซ่อมเนี่ย ข้างในมันจะต้อง มีการล็อกไฟนะครับเพราะว่าไฟฟ้ามันไหลทางเดียว
อืม อืม
ไหลทางเดียวเนี่ยทำยังไงถ้าเราต่อตรงข้างในไม่มีไดโอดนี่เขาเรียกไดโอดนะครับ ไดโอดคือเช็ควาล์วเหมือนกับวาล์วน้ำนะครับน้ำไหลทางเดียว
อ๋อ อืม อืม
ถ้าเกิดน้ำไม่ไหลทางเดียวเนี่ยเวลามีดวงอาทิตย์ส่องแสงมาเนี่ยมีไฟออก
อืม
เราไปคีบแบตเตอรี่ไว้
ใช่
แต่พอเวลาตกเย็นไม่มีดวงอาทิตย์แบตเตอรี่จะไหลย้อนกลับมา
ไฟจากแบตเตอรี่ ก็ไหลเข้ามาที่โซลาร์เซลล์
ไอ้ตัวนี้เขาเรียกไดโอด
อ๋อ
ตัวหนึ่งประมาณบาท50 ตังค์นะครับเราก็มาฝังไว้ในนี้
เหรอ เพื่อ
กันไฟย้อนตอนเย็น
อ๋อไม่ให้ไฟย้อนกลับเข้ามาที่โซลาร์
ครับคือตอนมีแดดเนี่ยให้จ่ายเต็มที่เลยให้จ่ายไปชาร์จแบต
อืม อืม
แต่พอแดดอ่อนหรือตอนเย็นค่ำแล้วไม่มีแดดเนี่ยอย่าไหลมานะ
อ๋อไม่งั้นแบตเตอรี่ก็หมดไฟเลย
หมดไฟกลางคืนเช้ามาก็หมดเองถ้าไม่ได้ใช้ก็หมดเองนะครับทีนี้เราก็
อ๋อ อืม ต้องติดตัวนี้ตัว
ต้องติดตัวนี้ฝังเข้าไปข้างในนี้
กี่ตัวติดกี่ตัว
ตัวแผงละตัวครับแผงละตัว
เหรอ
แผงละตัวติดตรงขั้วบวก
ติดที่เส้นขั้วบวกหรือขั้วลบ
ติดที่ขั้วบวกข้างในนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูแผ่นใหญ่จะเห็นฝังเป็นรอยไปเลยทีนี้เวลาฝังเนี่ยเราก็หาเทคโนโลยีว่าเอ๊ะเราจะฝังยังไงให้มันดีนี่เราก็เอาท่อ
ติดที่ขั้วบวก
PVC ที่มีในตลาดนะครับ
มาตัด
ท่อ PVC เอาไฟเบอร์มาตัดบางๆเนี่ยแล้วก็ทำเป็นครอบเลย
อืม อ๋อ
คือทำของที่ง่ายๆให้ชาวบ้านเห็นแล้วเอาไปทำได้นะครับพอครอบเสร็จก็บัดกรีแล้วก็
ให้มันหนาหน่อย เหมือนกับแผงไฟอะว่าง่ายๆอืม
ทำเป็นขั้วไฟเป็นขั้วไฟแต่เราจะบางกว่าของที่เขาทำมานะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าบางๆยิ่งดีมันจะได้ซ้อนกันได้มากหน่อย
อืม
ถ้าไม่งั้นมันจะวางลำบาก
อืม
ทีนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย
จะติด
ก็ต้องใช้
กาว
อันนี้เขาเรียก EVA หามาตั้งนานนะครับมีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเหมือนกันกาวแท่งตัวนี้กิโลหนึ่งประมาณ160
เหรอ อืม อืม
บาทเนี่ยแท่งหนึ่งได้ประมาณ3แผ่นเพราะฉะนั้นเราก็เอากาวแท่งเนี่ย
อืม
ฉีดลงไปในนี้เพื่อฝังไดโอดกับฝังอุปกรณ์ไฟฟ้าไว้นะครับแล้วก็ด้านขอบๆนี้เราก็ใช้ยูรีเทนที่เป็นสีขาวๆที่ซีลกระจก
อืม อืมอืม
มาซีลนะครับนี่ก็จบขั้นตอนการซ่อมแล้ว
นี่คือ อ่า
เพราะว่าเราบัดกรีเราต่อขั้วได้หมดแล้วเราก็ทำขั้วได้แต่ปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ย เวลาเราจะซ่อมข้างหน้าเนี่ยถ้ามีรอยแตกอยู่ปัญหาอย่างเดียวคือน้ำเข้า
อ่า
นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแตกแค่ไหนก็ได้ยังมีไฟอยู่ตลอดเราวัดไฟก่อน เหมือนกับว่าตัวนี้นี่ยาวๆอย่างนี้นะครับถ้าโดนแสงบังเนี่ยบังตัวไหนก็มีไฟ แต่อย่างเมื่อกี้นี้ถ้าบังปิดหมดตายหมดเลยนะครับตัวนี้มันมีไฟตลอดทุกเส้นเลย
อืมอืม
บังตัวนี้ก็ได้บังครึ่งหนึ่งก็ได้บังตรงไหนก็ยังมีไฟปิดได้ทุกที่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่ปิดเนี่ยก็เหมือนกับตรงนั้นมันขาดไป
อืม อืม
ถึงมันขาดก็มีไฟนี่คือเป็นข้อดีของแบบฟิล์มบางตัวนี้นะครับว่าขาดตรงไหนก็มีไฟ
อืม
เราก็เลยอาศัยจุดนี้มาเป็นจุดซ่อมเราก็ซ่อมได้เรื่อยๆทีนี้เวลาซ่อมเนี่ยเราก็จะใช้ฟิล์มนะครับฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มพลาสติก
อืม
EVA เหมือนกันที่จะเป็นตัวทนแดด นะฟิล์มตัวนี้เราจะ
เป็น
เอามาติดข้างหน้าเนี่ย
ลองลอกฟิล์มให้ดูสิฟิล์มเป็น
ครับ
ใสๆใช่ไหม
ฟิล์มใสๆครับ
อืม เป็นฟิล์มใสๆที่มีขายทั่วไป
เราไปซื้อจาก
เป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่าสติ๊กเกอร์ใสๆเหรอแล้วมีเหนียวเหนียว
คล้ายๆสติ๊กเกอร์ครับเป็นสติ๊กเกอร์ด้านนะครับตัวเนี้ย มีเหนียวๆอยู่ด้านหนึ่ง
ข้างหนึ่ง เราจะบอกเขาไงว่าเป็นอะไร
เวลา อันนี้เรา
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ปกติ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ปกติเราสั่งมาเป็นจำนวนมากเลยเพื่อที่จะจัดให้ชาวบ้านที่เอาไปซ่อมนะครับเราจัดให้หมดเลยทุกจุด
อืมอืม มันเป็นแผ่นใหญ่ๆหรือเปล่าหรือเป็นแผ่น
เป็นม้วนใหญ่เลยครับม้วนใหญ่เลย
อ๋อเป็นม้วน
ม้วนหน้ากว้าง50นิ้วยาว30หลาครับ
อืม
เวลาติดก็ติดลงไปอย่างนี้แล้วก็ใช้รองเท้านะครับรองเท้ายางอ่ะมากรีดแล้วน้ำพรมนิดนึงเอาฟองแชมพูพรมนิดนึงก็จะปิดได้แล้วเนี่ย
รีด อืม อ๋อ
จะเห็นว่าที่ผิวฟิล์มมันจะมีด้านๆนะครับ
อืม
ผิวด้านๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดแสงเพราะว่าถ้าระหว่างที่เรา
อ๋อ แล้วนี่ไม่หลุดง่ายไม่ลอกไม่อะไรง่ายนะ
ลองทดสอบมาแล้วนะครับ
ถ้าโดนแสงอาทิตย์นาน
ปีประมาณปีครึ่งตอนนี้เราไปตากแดดไว้นี่ไม่เป็นไรเลยครับ
ๆเหรอ
มันเป็น EVA ที่ทน UV ทนแดดได้
อันนี้กันน้ำด้วย
กันน้ำด้วยนะครับ
ไปแปะตรงที่รอยแตกอะไรเงี้ยนะ
แปะตั้งรอยแตกแค่นั้นเองครับเดี๋ยวจะเห็นของจริงที่เราแปะไว้ว่า
อ๋อ อืม
รอยแตกเป็นไงอันนี้คือเทคนิคซ่อมเราจะ
ซ่อม มันจะได้เอาของที่ราคาถูกเนี่ยมาซ่อมใช้
นำเสนอ ครับแล้วก็เอาของที
ดีกว่าไปซื้อใหม่ๆมันแพ่ง
เขาทิ้งแล้วนะครับคือปกติพวกนี้ถ้าแตกปุ๊บเนี่ยโรงงานจะขายไม่ได้แล้วจะต้องทิ้งจะทิ้งเป็นขยะเลย
อ๋อ อืม
แล้วก็ต้องไปทุบทำลายเนี่ยแต่ว่าเราก็ไปรับซื้อต่อช่วงเข้ามาอีกทีหนึ่งว่าเราเอามาซ่อมได้
อืม ซ่อม เดี๋ยวเรามาถามตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชม
ครับ
คอยฟังให้ดีนะคือทำไมเราต้องมาซ่อมใช้ ถ้าราคาซื้อใหม่ๆเลยเนี่ยแผ่นหนึ่งขนาดแผ่นใหญ่เนี่ยที่เราจะมาทำใช้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราซื้อจากบ้านเรานะครับแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เขาเรียกว่าไฟออก40วัตต์
อืม อืม
ราคาขายอยู่ในตลาดบ้านหม้อของถมหรือว่าตามโรงงานเนี่ยก็ประมาณ 5,000-6,000 บาท
5,000หรือ6,000 บาท
ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เปลี่ยนไปครับท่าน
ถ้า อืม
คือก่อนนั้นเนี่ยเราซ่อมเพราะว่ามันแพง แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเพราะว่าของจีนเนี่ยรัฐบาลส่งเสริมมาก
อืมอืม
รัฐบาลจีน ให้วงเงินกับบริษัทที่ผลิตโซล่าในประเทศจีนนะครับแล้วรัฐบาลจีนสนับสนุนทุกอย่างอันนี้คือที่เรารู้เพราะเราไปดูโรงงานเข้ามานะครับทีมงานเราไปดูมาแล้วก็เขาเล่าให้ฟังว่าเขามีหน่วยงานวิจัยกลางของเขาเองเลยนะครับ
อืม อืม
ถ้าใครจะตั้งโรงงานโซลาร์เซลล์เนี่ยลงทะเบียนไว้เลย แล้วก็ไปเอาความรู้จากหน่วยงานกลางเนี่ย
อืม
รัฐบาลลงทุนความรู้ให้ 95% อีกที่เหลือ 5% เนี่ยคนอยากรู้จ่ายเองเพราะฉะนั้นเอกชนจะจ่ายแค่
อืม
5% ของความรู้ที่ต้องหามา ใครก็เข้าถึงความรู้ได้หมด
อืม
สามารถที่จะสร้างโซลาร์เซลล์ดีๆได้แล้วถ้าเกิดทำโซลาร์เซลล์เสร็จจะขายออกมาเป็นเมกะวัตต์เนี่ยหรือ 1,000 วัตต์ 1,000 กิโลวัตต์เนี่ย ปกติยังขายในประเทศอาจจะขายแผ่นละ100แต่ว่าถ้าส่งออกรัฐบาลบอกว่าช่วย30 บาท เท่ากับว่าเขาก็ได้เงิน30มาชดเชยเขาขาย70 บาทก็ได้ ก็เลยทำให้ถูกมากครับตอนนี้
ถูกเท่าไหร่
ถูกลงกว่าตลาดโลกตอนนี้ก็คือเหลือวัตต์ละ1 ดอลลาร์นี่นะครับ
แผ่นเอาแผ่นดีกว่า
แผ่นทีนี้คิดเป็นแผ่นออกมาแล้วตอนนี้ที่เราลองสั่งมาดูนะครับคุณจรุงที่พนมสั่งมา 1,000 วัตต์นี่ตกแผ่นหนึ่ง1,400 บาทเท่านั้นเองครับ
1,400 บาทจากเดิมมัน4,000-5,000 บาทเนี่ยนะ
ใช่ครับจากเดิมที่ขายในประเทศ
เดี๋ยวนี้มันมีขายอย่างละแผ่นพันกว่าบาท
ตอนนี้ก็ไม่มีใครสั่งมาเราก็ลองสั่งมาเองครับตอนนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนนี้ยังกลัวยังเข้าไม่ถึง
ยังไม่มีใครสั่ง อ๋อเหรอ แต่ว่าที่ดันว่าพันแผ่นหนึ่ง4,000-5,000 บาทนี่
ครับ
ผลิตในเมืองไทยใช่ไหม
ผลิตในเมืองไทยครับ
อ๋อเมืองไทยเราผลิตได้แล้วอันเนี้ย
ครับผลิตมานานแล้วแต่ว่ายังต้นทุนการผลิต
อ๋อ เหรอ สูง
ยังสูงอยู่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับ
อืม อืมฮึ ที 4,000-5,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเราเอามาซ่อมเนี่ย
ทำให้
ทีนี้มีผู้ชมเนี่ยอยากจะได้บ้างเนี่ย
ครับ
ที่แผ่นที่ชำรุดเนี่ยจะไปหาซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
คือตอนนี้เนี่ยเราจัดเป็นเครือข่ายเลยแม้ถ้าจะเป็นเครือข่ายของธกส.ก็ท่านรองเอนูก็ลงมาช่วยดูแล้วนะครับ
อืม อ๋ออืม
แล้วก็เครือข่ายสบก.
อืม
นี่ก็ท่านดร.วีระชัย นะครับมาลงมาดูเลยแล้วก็จัดให้เราลงพื้นที่เกษตรกรเลยเราจะขนแผ่นไปเป็นร้อยๆแผ่นเลยนะครับแผ่นที่
อืม อืมอืม
มีตำหนิมีรอยแตกอย่างเงี้ยแล้วไปสอนชาวบ้านซ่อม ทั้งสายเหนือสายใต้สายอีสานตอนนี้เดินสายกันแบบ
อ๋อ
กระจายตัวไปมากเลยนะครับสอนซ่อมแล้วก็พาอุปกรณ์พวกเครื่องมือทั้งหมดเนี่ย
อืม ที่อุปกรณ์จะไปซ่อมเนี่ยนะ
ไปเลยครับ